แต่อันนี้ไม่เท่าไหร่ดามไอโดเซี่ยว กูเคยพูดไอโดสิบสี่โลอ่ะไอ้สิบสองโลอ่ะโอ้โหแม่งเซี่ยว
อืม
เจ็บประตูชนะ หาให้ไปเจออีก
แห่ห้าเจอปลาห้าเจอเปล่า ดูช็อตเด็ดตัวใหญ่สักหน่อย
ขับปุ๊บปุ๊บเขาไม่อยู่เดี๋ยวลงลงไปช่วย
อืม
แต่ดับดำแล้วไม่น่าลาดไม่น่าพลาด ไง แบบโอ้เร็วทีหรอ
เหนื่อย
ไง
โดนเลยวะ
พี่แก้วมา
ออกเปล่า
มันกูติดไม่ได้แล้ว
ตอนที่โดนมันโดนอยุตีนตะกั่วแล้วกลางแห่
กลางแห้งเลย
มึงผมเหรอแม่งโดนที่เดียวออกเลย
น่าจะขุดอยู่
อันนี้วาง
มาเร็วเอาตัวใหญ่เลย
เขาเนี่ย ตรงนี้เขาเจอไอ้ล่ามขึ้นโบกห้างอย่างเงี้ยเนี่ยเขานั่งเฝ้าอยู่
ไอ้ล่างเลย
อ้าว
ไอ้ล่าม
อย่าไปงั้นไอ้ล่างชอบ
มีไอ้ล่ามด้วยเหรอ
กินคาราบาวแล้วไอ้ฉลามมุกเขาไอ้ร่าง
อืมได้ปลาลงมาอยู่เนี่ย
มานี่ต้องรอตัวเอง
ขอเปลี่ยนหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่แห่อย่างนี้เลย
หนามแค่ไหน
นี่แห่ป่ะ
ชอบย่อยมัน
หนามีทั่วน้อยๆไม่มีไม่มีดีหรอก
เอ๊ะตรงนี้จะตะวิดทอดนั้นหนามแค่คอ
อืม
ตรงโผงไงนะ เพื่อมักทำไมเสียแก้ตัว ดับไว้
ก็โดนตัวใหญ่อยู่ไงแค่สองชั้นแล้วเนี่ย
เลิก
อืม
ตัวไอ้ล่ามซะแหละ เอ็นท็อปดูแล ช่วยลุงด้วย ช่วยลุงหน่อย ลุงไม่ไหวลุงฮอปแดกเลย ช่วยลุงหน่อยช่วยลุงวัก
โดนไหม
นี่เลยแล้ว
ฮะ
มีคำนิด
เงียบเหรอ
ไม่ได้โกหกนะเอ๋ ไม่งั้นมันวิ่งขึ้นมาเอาแห้หรอก
เออ ไม่มีแหละ
ทองได้ลงอย่าง
ทอดไปได้ทีแล้ว รอนานเกิน
โอ้น้ำตรงนั้นตัวดูด
เออให้เยอะเพราะนี่กำลังจะไปไง พยายามพี่โหดอยู่
อืม
ผมต้องเอานะ
ทอนหน่าทอนทอนปรากฏอะไร
เออไอ้ถนนเนี่ย
เออไอตัวใหญ่ของหนาแก้วอยู่เปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยตามไปทีโถ่เข้า
ฮะ
จับสิ
อะไรช่างไม่ที่
ได้ตัวแล้ว
ป่าสิ
พันเลย
พันมุ่นอยู่เนี่ยแต่มันมุ่นอยู่
คนคนมุ่นนะ
<laughs>
เออใกล้ไม่ที่แล้วไม่พันอย่างนั้นล่ะ
ดึงดึงให้มาดิ
ตัวใหญ่เหรอ
เข้ามาเออ
อ้าวเออเราเออด้วย
โลได้มั้ง
มันทกไงวะ
เขา
ได้แล้วครับ
ก็ตีละ
เร็ว
ดูยักษ์ใหญ่หน่อย
อย่างก็ไม่มา
โอ้เล่นก็ตีแล้วจมดิ่ง
ปลาอะไรพี่เอ
ช้อน
ตัวใหญ่เหรอ
เนี่ย ตัวเนี่ยแหละ
เออ พอทุกอย่างขายรถด้วย อย่างใครรถโยนให้ทีเอไว้ป่ะไว้
เออ อ๋อไม่เอา
ได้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 
อืม
แค่มันต้องขึ้นสอนไงก็ตีมืดหยุดด้วย
เนี่ยตวิทตวิทเฝ้าไอ้นั้นไว้แล้วห้างข้าวลงมา
ได้แล้วครับ
เอาตรงไหน มีตุกโหมนู่นนะ ก้อนถึงต้นไม้หล้มนะต้นตะเดาน่ะ
น่าดูตัวแล้วตัว
น่ะนะ
ตัวก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่
ครึ่งโล
เฮ้ย
นี่โลได้
ประมาณแปดขีดได้มั้ง
ร่างมันเสีย
เออ
ไปไปไปตาก็บอด
เฮ้ย ตาบอดเปล่าดูด้วย
เออ
พี่เอ
ร่างก็เสียตาก็บอด
พี่เอตัวตัวตาบอดเปล่า
ได้โลได้ นี่แล้วมั้งไอ้ตัวนี้แล้วมั้งที่ขึ้นน้ำต้องขันเลย
<laughs> ได้แล้วครับ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ตัวนั้นหรอก
ใช่น้ำใส
อืม
ก็ยังดี
เอาคาดเวรนะมึง
มึงขาดมึงขาดไป
เออเดี๋ยวก็แหกคาด
เออดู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 ที่ปลายกัน
ได้โลได้
แค่ข้าจะต้มหนึ่งนะ
เสร็จแล้วตัวต้องชานไปแล้ว สบายใจแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปแล้ว
เฮ้ย
กูไม่มีอะไรมาเลยแฮกก็ไม่มี
แฮกกูมีมึงช่วยเกี่ยว
จะไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยแฮกมึงอยู่ใต้เบาะ
ไม่มี